ที่ไม่มีขยะ
นี่ไม่มีลง
ได้ไปมั้ย ใหญ่เว้ย
อุ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยปลาคาร์ฟใส่ถังไว้เลยนะ เฮ้ยใส่ถังไว้เลย
โอ้ยสลับไม่รู้เรื่องเลย
กล้องอยู่ไหน
เอาดิดึงขึ้นมาดิคู่น่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยปลาคาร์ฟด้วยปลาคาร์ฟญี่ปุ่นด้วย
ช่วยเพื่อน
ใช่ยกมันตายมันตาย
เอาไปประกวดเอาไปประกวด
เอาไปประกวดนะปลาคาร์ฟใช่ป่ะโอ้โห อุ้ยปลาคาร์ฟ
ญี่ปุ่นด้วย
มีใครซื้อไหม
มันไม่ครับมัน
ปลาใน
ปลาใน
ปลาในปลาในไม่ใช่ปลาครับ
สีสวยจัง
เฮ้ยมันพันธุ์ผสมเหรอวะ
ปลาในลุงปลาใน
สีสวยนะ
ปลาในทองเนี่ย
นี่มันพันธุ์ผสมมาลุง
ปลาคาร์ฟ
ปลาในปลาในปลาใน
ใช่ปลาในลุงปลาในตัวนี้ปลาในเนี่ย
เฮ้ยปลาในมีมึงปลาคาร์ฟเหรอดูตัวใกล้เลย
ปลาในปลาในไม่ใช่ปลาคาร์ฟ
นี่ปลาในใช่ป่ะ
ปลาใน
โอ้โห มันสุดยอดจริงๆเลยนะปลาไหนสีมันเป็นปลาคาร์ฟครับมันพันธุ์ผสมนะฮะ ที่เราเจออยู่ลำไอ้เนี่ยอยู่บางเลนกันเลยเนี่ย
ใส่เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
เดี๋ยวนี่โอ้โห โอเค
บึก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  สบายป่ะบึกบึกบึกบ่แม่นบ่แม่น ปานเก้าปานเก้า
ตัวใหญ่มากเลยตัวเนี้ย
มันดึงยังนี่คอย
ให้ดำตักนี่
โอ้ยขามันลงไม่ได้เนี่ย
ไม่ให้ดำตัก
ขามันลงไม่ได้ขาลงได้ลงได้เลย
โอ้สูงที่หายเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไอ้จ้าปลาอะไร หลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดแล้ว
หลุดแล้ว
อะไรวะ
โอ้
ไม่หลุดง่ายงี้วะ เฮ้ยไม่ให้ไม่รอให้ดำมาตักวะ
เด็กอยู่ใกล้กันก็ไม่กินเหมือนกูมาวะไอ้เหี้ย
ดูเบ็ดเขาที่สั้นเท่าควย
ตัวใหญ่ชิบหายเลย
บอกแล้วให้เย็นให้มันได้อีก6ตัวคนละตัว
เฮ้ยเดี๋ยวไป
มันไปกัดสวายนะ
เดี๋ยวรอก่อน
ยังแรงอยู่
เอาเลยลูกพี่เอาเลย
เอาเลย
อุ้ยมันกินได้เลย
เขาขัดเข้าควย
โอ้
มัวทำอะไรอยู่วะ
ยกมายกมายกมา เฮ้ยเขากินนานแล้วดิ อุ้ยยาวยิ่งหายตัวนี้หู
ยาว
โอ้โห ลุงก็ว่านะ สุดยอดนะเอาปอไปแสดงความดีใจเขาดิ
ไอ้นวลจันทร์เหมือนกัน
เป็นอะไรมันกินแต่เบ็ดเขาอะ
ให้เขาถือ
โอ้โหเอาเดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อน น่ายกลังมาพี่ด้าน ยกลังมาก็ได้ พอมาปอ
จากตัวพี่ ตัวใหญ่อ่ะ เฮ้ยปอจับปลาตัวใหญ่ เดี๋ยวนะ
โอ้โหนี่อ้วนตับ
เนี่ยตัวใหญ่สุดเลยให้ปอถือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกท่อ ตัวนั้นแหละ ตัวนี้หัวมัน
สีมาไปสีมา
เพิ่มรับเว้ย
เพิ่ม ไหนลูก เอาตัวไหนตัวไหน
นี่น้ำน้อยไปเปล่าเนี่ย
มันเป็นไรไม่เกี่ยว
แล้วเป็นไรหรอกยังไงก็ ถึงบ้านไม่เรียบร้อยหมดแล้วล่ะ ควายใครตามมาวะ
<laughs>
ดีวางนะมันเลอะใส่ไปเลยเอาเขามัดใส่นี่แหละ
โหลากไวเพิ่มนะ
โอ้โหได้เป็นลังดูดิ อะไรเนี่ย
มีเงี้ย
แล้ว
นี่ล่างที่ไหน
โอ้โห
การหาปลากิน ทุก
เดี๋ยวเราไปดึงกระชังหอยเปียกหน่อย ดึงขึ้นมาเลยตัวไหนของตัวได้ใส่ ลุงดึงมาลุง ดึงขึ้นมาต่อเนื่องกัน
นี่ลุงจะกิ้งกว่าเนี่ยชันจังตรงนี้
ไม่ชันหรอก สันไลมี
โอ้โหอยู่นี่สองตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง
โอ้โหตัวนี้คอเขาก็น่าเกลียดนะ
โหนี่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนี่หว่า
เดี๋ยวเปียกมันไปลาบสู่
เอาตัวนั้นแหละตัวยาวนะ
ตัวนี้สุดยอดกี่โลกัน
ตัวนี้3ขึ้น เบาถังนั้นมีเหยื่อหมดยัง โห ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนได้ตอนไหนเนี่ยได้ตอนเช้าเลยนะ
ได้ตัวแรกอะไร แยกได้ตัวแรก
ปลาไม่ติดติดขยะไอ้ชิบหายตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนั้นจะเหมือนที่จับนะ
ออกอย่างนั้นน่ะ
เนี่ยที่ติด คนอย่างนี้แหละ
โอ้โหตัวนี้โคตรใหญ่แล้วว่ะ
ที่คุณก็ได้ไปอย่างนี้กันเลยเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้ไม่ต่ำกว่า3 โลนะเนี่ย
ไม่มีถังเปล่าว่าใส่ปลาตัวนั้น
ใส่ลงป่ะน่ะ
ไม่ถังเปล่าหามาถังกัน